ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหา ที่เราเข้าโปรแกรม เอ เอ็ม ดี Setting เอ เอ็ม ดี แล้วก็มันมีปัญหานะฮะมันมีปัญหาขึ้นแบบนี้ครับขึ้นแบบนี้เลยหรือว่าจะเป็นภาษาไทยที่แบบว่า Radeon Software ไม่เวอร์ชันไม่ตรงกันอะไรแบบนี้นะฮะก็ประมาณนี้ก็ โอเคทำตามได้เลยนะฮะ วิธีแรกครับกดเข้า Search นะฮะแล้วก็เขียนไปว่าดีพิมพ์ไปว่า device นะฮะไม่ใช่เขียนนะฮะพิมพ์ไป Device Manager นะฮะ กดเข้าไปได้เลย แล้วก็ ตรงนี้ก็กดที่ Display นะฮะ แล้วก็เลือก เลือก การ์ดจอที่เป็น เอ เอ็ม ดี นะฮะ แล้วก็กด Property นะครับผม แล้วก็มาดูที่ Driver ครับ กดมาที่ Driver แล้วก็มาดูที่เวอร์ชันครับ นี่ฮะ เราก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ก๊อปไว้ได้เลยนะครับ หรือ Ctrl C หรือคลิกขวา Copy ได้เลยนะฮะ แล้วก็กดโอเคออกไปเลย แล้วก็กด search ขึ้นมาใหม่นะฮะ พิมพ์ว่าพิมพ์คำว่า Registry Editor นะฮะ กดเข้ามาเลยนะฮะ แล้วก็มาดูตรงนี้ฮะ เข้าตรง local machine นะฮะ ตรงนี้แล้วก็ software นะฮะ software นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ เอ เอ็ม ดี แล้วก็ ซี เอ็น นะครับ ซี เอ็น จะไม่จะไม่กดอีกแล้วครับแค่กดแค่ ซี เอ็น ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ driver version นะฮะ คลิกตรงนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลย แล้วก็เอา เอาที่เรา copy เมื่อกี้ครับ Ctrl V Ctrl V หรือจะ คลิกขวาวางได้เลยนะฮะ แล้วก็กดโอเคครับ ก็เปลี่ยนได้แล้ว แล้วก็กดออกได้เลยครับ ครับผม แล้วก็ลองกดคลิกขวาแล้วก็ เอ เอ็ม ดี Radeon Software เข้าได้เลย อ่า มันก็จะขึ้น แล้วก็จะสามารถเข้ามาในหน้านี้ได้ฮะ หน้าตั้งค่าในในส่วนของ เอ เอ็ม ดี นะครับผม ก็เนี่ย ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ส่วนของใคร ถ้ามัน ถ้าเราใส่ไปแล้ว ถ้ามันยังเข้าไม่ได้ แล้วก็ลอง refresh ดูนะฮะ ลอง restart เครื่องดูก็ได้นะครับผม ถ้ามันไม่ขึ้นนะฮะ แต่ยังไงวิธีนี้ก็คือได้แน่นอนนะฮะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าผมพูดผิดหรือพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วย หรือว่าไม่กดก็ได้ แล้วก็แล้วแต่ท่านเลยนะฮะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะฮะ โอเค ถ้ายังไงก็ มีปัญหาอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ผมจะรีบตามมาอ่านมาตอบ แล้วก็ หาวิธีแก้ให้นะฮะผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ